Bà, chứ ừ, ừ, là, nó lắp gì bố nó có luôn nó có pháp luôn mùng, ngay nó có pháp luôn bóng ngay nó có pháp luôn bóng ngay nó có pháp luôn bóng ngay nó có pháp như đó ăn không nó mì ăn kìa nó mì จักเปอร์เซ wow. ็นมื้อนี้จักสงสิว่าบ่จักก็สิว่าเนาะแต่ว่าตั้งใจมาเต็ม100เนาะอ้เอาจังได๋ก็ไปลองเบิ่งเบิ่งเนาะไปเบิ่งเด้อนานกวงเด้อหอมบาดสิฮู้มื้อนี้เด้อเนาะบาดเนาะสิงเมาเออเอนนี่นนี่น่ะ2อันกันนมกระนี่ กับแฟบซี่อันนี้อันหนึ่งสองอันบ่เมนสองขวดละว่าเออสองขวดแหละสองขวดก็สองขวดมานนแต่เศ้าล้มืนเนาะแล้ยังอีกแฟบซี่แฟบซี่นี่บ่คนเนี่ี่บ่เออขวดเลยขวดหนึ่งเออหนึ่งว่าสองขวดอ่าแล้วก็อันนี้ได้นี่แบเอร้อยเอ็มร้อยเอ็มร้อยเอ็มร้อยได้อันนี้อันนี้น้ำอันนี้ยาลาซีซีบ่ สีก็ได้สองสองละสองยางสีลวพอราคาแต่ละยางมันบวกขึ้กันไหมคิดเปนด้หรอวะว่าสิหลายคนนี่เยอะย่างว่มีเงินใจเหนนะคือว่าอุดหนุนทีดีด้มีงนทีดีแล้วว่าแต่แรกว่าสิเอาอันปียวนท กาบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่าพินนอกเอฟซีเบ้อสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะบริว่าสิ่พินพี่น้อกถ้าฟังลาวเนาะฟังไทยทั้งต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับทานเขาสู่ซ่องบ่าวซาดีซาแนลอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะฮะพี่น้องเลยมื้อนี้กไบ่ได้ไปหาทางบ่อสิงเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะพอดีว่าบอกการทางบ่อสิงแล้วเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะว่าบ่ได้มาหาเด้อว่าฉันนอนบริสอ่าสิไปเฮ็ดบิเห็นนะเนาะซะก่อนเนาะจักมือจักษ์ใหพี่น้องเลยเนาะ ในชีวิ pytest หน้ามือหนี่พี่น้องเนาะ,ะว่าจะเป็นยังไดเรถถาติดตามน้ำกันอ๋อมือนี่นนพี่น้องเนาะทางวัดเซนิกับขับรถมาเนาะวัดศรมาสู่วัดเซนพี่น้องเนาะอ่าพอดีว่ายืมรถตะพพแล้วอยู่เฮือนพอดีแล้วพวดเไปพี่น้องเนาะอ่ารถตะโพเราป่าใบเฮือนก็ได้ยืมรถเราไปน้าเลยมือนี่พี่น้องเลยอ่าเจ้าจีถ่ายบรรยากาศน้ำกันพี่น้องเนาะก่อน,อนสีนหัวเฮือนหักซานอ่าวัดเซนพี่น้องเย ทางก็สีอ่าเแม่เนาะพอนีง้ีเนาะเขาแบบเขาแบบไปพาบอสไปใสุ่เนาะเนาะพาบอสไปไน้าเเนาะ รี่ทำงานให้งภาคสุวุนประเทศพี่น้องเลยเพราะวาเราอยู่เรา้านนี่เราอยู่บ้านกับประเทศยังแต่วางอยู่บ้านกับพวกคนไร่แต่บรเนาะทียต่างจังหวัดก็ได้ับเซนก็เลยข้าวบาร์ิงครังจังหวัดเซนเราก็ได้ข้าวบอสิงมาทาบิงพี่น้าเราไปโยกไปอะไรเนาะพี่น้อง้็ได้กิน้าวย้ตีรยวเลยมยุี่น้อเลย ไปเลยครบัดไผลมาใส่หน้าโซยเนาะหรือว่าท่บซยเนาะอจะอะไรกันาเราติดตามร่มกันนาะพี่น้องมาดีกันกัจจิหอนเดือนสานของวัล่พี่น้องทวันนี้ก็มาไปล้วมกันคือเ่าพี่น้องเนาะวันนี้ก็ปิวานาใกล้กันน้องพี่น้องาะทั้งวัดไกิเไป À, khiên thằng lục thải nó rơi thằng kho năm đồng vị đó à, qua đâu đồng về. à đồng nó ở đây nó đồng về. à đồng nó ma mà... นีกินหอมปีงไก่พ mm uh. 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 ี่เองเหรเนาะหอมหัวยูตกง่ายนึ่งเนาะอุ่นใจยุบไปได้เลยอช่ดีเนาะแม่นบ่อะเราจะได้กินใค่จ้าอะแล้วเนาะใส่มาเสียไดือุ่นท้องน้ำยูอ่ะ่ะอุ่นจะ้ิีงไก่ปีงไก่บ่อุ่นใจบ่ได้เลยบ่

เสนห้านห้าพี่น้งเลยปีกัน5นห้าปิกัสามนะทีไกิเตอมนีแหลเ้้ว่บัดูยุบแล้วกไ่เ๋เนาะสบายดีพี่น้องเลยอ้เนาะใส่ชุดป่เป๊ะแล้อนเนาะโอ้ว่ไปใส่ไปสวนมันต้องเป๊กได้เออมันจีบดเต็มที่พได้ ไปลุกขีตุมวันนี้อู้ตัวนี้เหนื่อยให้กินนี่เหนื่อยกิเลยแล้วจะมาจิ้นไก่เหนียวคนนะบ่บ่เหมือนไก่เหนียวคือกันแหละอือเราคนอาหารได้เัาซื้อคนอาหารเนาะโดยโดยขอยยางขาม้าขี้นี่คือคือเห็นมีไม้มีตอกบ่พอเซนที่มีโครงการยังบ่เออนี้ยสิเกาะนี้ยเนี่ยโอ้ด้วคือเห็นอันมีมีไม้มีตอกอ่ะนะก็ได้ว่าเอ้าตามพอเซียนก่อนบ่หรือว่าสิเกาะขั้นค่าเพิ่มบ่หรือว่ายังไพี่น้องเอ้ย เห็นมีศอกมีเสามาหะนะน่ีจะ้องเลยเนาะมีสลอกสล่าก็มงนีวงนี้ว่าวาเซนนะโอ้มาวันนี้ว่าก่วงก่วงเตอร์บอสมาประมาณเอา

Nó ได้ chứ นับอยู่บ่ chạy đấy nó no. ตก <laughs> bài đi, đá, đúng, nói. <laughs> đi đó, ตกใจเด้อเนาะสวัสดี <laughs> à. <laughs> à. <laughs> à, đó, นุ้ย vào luôn nè, hả? เด้อไปป้าลุงก่อนนะไปป้าลุงแน่ฮะจะ À, à. Hả? Ừ, à. <laughs> à, <laughs> này thì nó sẽ phụ nữ này đi vào hưng nữa mùng hai đôa của pop đôa của pop đôa gì pop đôa mùng hai đôa của mùng hai mùng hai đôa của pop đôa đó, hai đôa mùng hai đôa mùng hai đôa mùng hai đôa của pop đôa mùng hai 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 đôa mùng hai

เออนะข้าวหมูซื้อบ่เปิดเด้อเนาะอ่าจังได๋ก่อนจังได๋ก่อนสิทําทางนันบ่ใส่คนก่อนพี่น้องเนาะเปได้เตรียมพร้อมบ่มื้อนี้จักสมื้อนี้จักสิว่าบจักก็สิว่าเนาะแต่ว่าตั้งใจมาเต็ม100เนาะ อ่าเจังนายกัไปลองเบิ้งเบิงเน,นาะไปนนเบิเ้งเน,นาะนาบวเสียนกุ้งเดื้อหอมบัน๋นสีหูมหือนี่เด้นเนาะเาออเออยังไงเนาะอันนี้ก็มือเซ้านี่ทำไมเราทรมาเข้าไปปลูกกันเลยวะฉันคือหลามบ่อาวุธอาวุธเนาะไม่เอ็นนั่น ไม่ค<ส> <T> ุ้นทาวอันนั้นเออตังค่าเราชอบหาตั้งหาตั้งเต่เศ้าลูกเต่เศร้าหาไม่เนี้ยอัอนุนไม่ได้ไปแล้ว้่อนุนไม่ไปลนาพ่อว่อยู่นำแม่ว่เออเอ้ครับก็ไปว่ อืออย่างนั้นนะี่แต่จังละกินข่าวกินน้ำเลยจังไปเนาะอืออืพี่น้องเอ,งอ้น้อมาขวและไปมองเดียวกันเมืพอนี้พี่น้องเยอยหัวจัว่า,าไปกับควต้งห้หมามใช่ไหจังและคขึ้นมาอยู่กิ่นี่เป็นแล้วเ <laughs> ย็นปลายเป็ดปลาต,ตกขะนขน้าวให้กันเนาะเ <laughs> ออเป็นได้บ่าได้กินหอดอันประตูโจยบ่ บ่บ่แม่นว่าอยู่ว่านอนบ่หลับกินฮอดประตูโจยนอนหลับดีบ่คืนนี้บ่ได้ฮ้อนบ่เออเออพี่บ่สับมีพลมอยู่เนาะงหวเอองซานี่เสือบ่เสือบ่สนบ่บ่สนให้บ่ Ờ, bên này nè. Ừ. Rồi rồi. lắp đi khác chưa? Một phần Lắp khác quần nhăng. Lắp tư sao hôm Bên này đây ma mà bạn bỏ ม่วนอยู่ว่าอ่าญพุ่นกับยูพี่ตอนนี้ม่วนรูกันยูพี่ม่วนเนาะอ่เพราะว่าอันนั่นพี่น้องอ้เนาะเพราะว่าเราเปียกูเปลียกตาเนาะตื่นจากตอนที่น่ไงนี่พอกะเจ้ากจีออกไปห้องน้าออกไปเบียดไปงานพี่น้องช่วงนี้กั ข่าวหน้าฤดูกาลเนาะเฮ็ดให้เห็นนะเนาะวันขาวนหนาพี่น้องเอ้ยเนาะอืมผูใดก็มีเวียกไปไปมันก็ไปพี่น้องเอ้ยอืมอ่ะพี่น้องรอุนนํากันพี่น้องเนาะว่าเฮาสิไปอ่ฮอดนาจังหมู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกินสิพากันเข้ากินน้ําซะก่อนเนาะจค่อยไปพี่น้องเอ้ยอ่า รถจักกรเนาะสองพันเลยพี่น้องเลยไม่ต้องห่วงพันนอกกับนะมีหัวเซนมันนี้จะว่าได้ขีรยย่รถใหญ่เ่ยมันนี้ไปเนาะอีรถจักรเหมือนี้ักรไปขี่รถจักไปไกลหรือไกลนะไกลเติบเลยขามหัวขามห้องไปฟังว่าไปทางนี้ในขามขามหัว,หวอันนึ่งหัวอันนึงแต่ก็ขี่รถไปไกลเติบนะเปิดซีหัว าเติบนึงอยู่คือคือทางบ้านนี่ออกไปฮอดเซนูนี่ก็หาลักเนการชิพกพอ่อๆกันจากนี้ไปนะครประมาณหาหกกินลักหกกินลักลกินลักนี่ก็วัายังหน่อยอยู่เด้เนาะชิเป็นชิปพูนบุญ,ญบย,ยักษ์ชิบฝ่ายคนเด้น 10ป15 5ลากคุณประัตกมบ่กพี่น้องเอ้ยบนะ่สวยแล้วครับวยพนน่ะจเติบอยู่ประตูนะพ่นสิฮดเนาะเออสวยเติบไปอือเดี๋ยวไเนาะม่ใว่า้รติดตามทกันเนาะพอดีวันข้างหน้าว่าเยอยู่ใกล้กันพี่น้องเนาะ อย่าคิดกันให้กันเรานอนนาเลยมน่านอนนาเลยวันตุยแล้วนอนนาอไปในกัเยอะแล้วยุ่เฮาเดี๋ยวสิไปละก่อนบปละส่วนเ้ออุ่นนุ่นมาเสียนก่อนพี่นองเอออยู่ข้อข้อแห่งได้อห้ เขาแห่งอกิน้ำกันเอ็มหลอกเอ็มลอย่เปิด้เดี๋ยวยเครื่องสาหร่าซื้อวลาแล้ววดเดียวเพราะด้ก็ได้วอขอชื่ิเออขอชืดจขวดเดียวกับใครอดเดียวกัขายที่เก่าเนาะขายเก่าเนาะ เราะว่าวาสเดีวาเื่อว่าเสีว่าข uh> ิดเพลงไม่ได้ได้วาเสียเลยเพลงได้ปวด0มันดอาสาันมดโอ้ยอมแล้วยอมแล้วกมืดฝ่ามืดปนดมากเนาะเยเบ็ดมือวานนี่เนาะเฮ้ยคือบุลรอกว่าเสียมีลลอกมันบ่อ dàn thật đi, nó cứ bị nó lầy luôn gì u nó bao, nó bao thằng cọ phun bơ, nó không thể เ่อเฟร์นีเบอร์นี่เอร์นี่อะันเืยเนี่บาสุกไป่านแบบแบบมันคืออยารุดกันนะอืมมัน็ดมันกควยเกงๆกที่บอเุ ตีกุโซเป็ดมันมันมันหนีบจัดไปไงมันหนีบจัดลายมันนั่นบอลายมันลามันขึ้นเพราะมันอย่างบอเกาะแล้วเห็นเนาะมันมันเนียวมตกงกันอ่มันตกงร่องมันมันเคลื่อนเนาะเพราะว่าเขาเจ้าวนีไล่มันล็อกไลน์ไป้ด้ยเออไม่แก้ไขไม่แก้มืออาจารย์มดิ แต่จะตดตังงักได้กได้เบิร์งยยักบ่มันมันได้แก่เลยโอ้แต่ยังเบิร์นี่บ่เน่ยังเบิร์นี่อีกคือแ่เรากนลูกยงนันยานัาีเกียนเนโมมันปิดากดาลูกยางแล้วอ่ะ อันรกอันนี้ก่อนพี่ล้งเนาะได้บ่เสร um ์ ouais. ye, ่ยับไปวะมันมันหลายอันพราะเรามันขยำัิตงมันเคลื่อน

มีมีหยังขายไหนอ๋อน้ําก็น้ําก้อนก็มีบ่ีมีอ๋ตฝากมเสร็จแต่ันะมครับน่อเนาะมีกะลอกแลมนีอกีโดเเนาะวมีตัวนี้มันก็นพี่น้องเนาะมันก็ฮ้อนอ่าจซื้อน้ําก้อนน้ําหยังมาสิแน่พี่น้องเนาะเออ แต่ชาวานไ่ใช่ม่เป็นไปที่ลวันนั้นในอากาศอากาศอากาศมันเย็นันนี้มันมันซืดขึ้นเฉยอืมบงเมิ่ยเตมเป็นบางเมื่อก็ได้คลายมือเป็นบางเมื่อเนาะเรื่อยอยู่หรอวะเรื่อเรือยย่บแื่อบบซื่อเรื่อยอย่างเขาเนี่ยเป็นยัง่งเนาะโอ้ยีวเนาะ อออมันละลายให้เบบมันมันเย็นดิมัน,มน,ยนเย,นย็นมันเพื่อมันละลายมันมันอากาศอ่ออนานยังไงซื่นอากาศขึ้นนหน่อยเนาะแมนเด็นเปลี่ยนเลยเด็วมันยังหน่อยไมนเนาะ ซื้อนมไปฝากใตู้น้ำซอนมยังว่างอยู่เลท่นว่างเลยนี่นี่เอานีอายุ่งันเนี่ยวางอย่ง้ว่างอยู่ไหนยังว่างอยู่เนาะโอ้นี่ก็ใส่มาไล่ที่นี่อว่าท่ได้เติมบันไดเนาะคอยคอยคอยหามาเพิมอีกิแต่น้อยอ่ะเนาะตามกำลังกาเลยบว้ยหายควัเนาะจะยู่งเมา เนี S <S ่ยมาเซนนี่อันนุมนี่น่ะสองอันกับมันนุ่มการดำนี่กับเบปซี่อันนี้อันหนึ่งบ่สองอันบ่เมนคนเืสองขวดแต่ว่าเออสองขวดแหละสองขวดก็สองขวดมาไนแต่เช้าได้มือนเนาะได้อย่างอีกอนี่เปซีเปซีนี่บ่ขวดหญ่ะบ่เออขวดเลยขวดนึ่งหนึ่วันสขวดอ่าแรกกอันนี้ได้นี่รับเอ็มร้อยเอ็มร้ย เต็มร้อยเต็ร้อยเด้อันนี้อันนี้นําเออันนี้ยา4บ่อ4ก็ได้หืออ2 2อย4อยา4เฝ่าอยคลายดิเร้อยนี่บ่่แม่นบ่เเออเนาะมาได้ได้ลูกค้าสิว่าได้เลขเจ้าเลขจัก่อยบ่ได้เลขด้เนาะปาได้บ่โอ้มื้อนี้ว่านเปิดาให้เลยมื้อนี้

พอเวละได้เลยเออใส่ถุงได้บ่เซนบ่เนี่พอแล้วเนาะเห็นพอแล้วเดี๋ยวยันมมีเงินจ่ายอ่ะนะมีจ่ว่ะบัดคิดแล้วบ่เอ้าเงินบุพโภ่บ่เอ้าขึ้นขึ้นแค่เนาะวราคาน่ยยังบูฟเฟ่ต์เด็าดเนาะโดยโดย เีมันโอ้มันกัลุกขึ้นนะเนาะเพราะมันกับบคืกกันดลุกขึ้นลน่นี่บกมันบอไรกำไรแด้วแล้วพอราคาแต่ละอยากมันบุ้ืกันดิกินเปลนได้หรอวะว่าสิหลายนนี่เยอย่มีเงินใจเหนนะ คนดุนที่ดีแล้วบ่าแต่แรกว่าสิเอาอันคเดียวอาเซนเราเปิดห้ก็ได้เพื่อชื่อตืมหนะแต่่อนเราไ่เคยเปิดหไได้ว่าเซียนเด้สว่าวีไอพีตืมนะข่ เตแม่แปดพันอีบโดยโดยโอเคโอเคเป็นห้องน้อนเดี๋ยวโกเงินก่อนเนาะอ่านดิเริ่มมีลูกค้าเข้ามาได้มาเสียน้อยบ้านเห็นว่าคอยเปิดแต่วันนี้มาบออยากเปิดเนาะโอ้ยยังเลยนี่แหละเริ่เปิดก็มีเริ่มมีลูกค้าเข้ามาแล้วบ้าน ແນ່ຫອມແລ້ວນ້ອງເອີຍນ້າກໍາລກອນນາຕາມິຕໍນນແໃຫນນ້ແລກນ້ມກນາະກາສະບດີເດສະບດີນນ